เงินที่เขาใช้ซื้อแอปเปิลคงเป็นแค่เศษเงินจริงๆด้วยสินะ แล้วนายตกลงไหม อ่ะครับ แต่ว่าการฝึกฝนของ Sword Master เนี่ย มันแบบว่าจะแยกพื้นดินและท้องฟ้าออกเป็นสองส่วนเลยไหมครับ ไม่หรอก หรือว่าของอาจจะพังจนปลิวว่อนไปทั่ว ไม่หรอกน่า แต่เรื่อง monster ผมน่าจะให้ไม่ได้นะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้มี point เหลือเฟืออะไรเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นหรอก แค่จัดหาพื้นที่ตรงหัวมุมให้ก็พอแล้ว แค่นั้นก็พอจริงๆเหรอครับ อืม ถ้าอย่างนั้นได้เลยครับ แบบนี้ก็ดีเลย จริงๆแล้วผมมีอย่างอื่นที่ผมต้องการนอกจากเงินด้วยนะครับ ผมอยากจะขอให้คุณโลฮันช่วยคุ้มกันให้ผมหน่อยนะครับ โลกนี้มีแก่นแท้อยู่ที่การยึดครองดินแดน เพราะไม่รู้ว่าความขัดแย้งจะรุนแรงขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าได้คุณโลฮันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาเป็นคนคอยคุ้มกันให้ คงไม่มีอะไรอุ่นใจไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ถึงจะเสียดายเพราะจำนวนเงินค่อนข้างมาก แต่เพราะฉันต้องเป็นผู้หวนคืนให้ได้ ถ้านายช่วยเสริมแกร่ง artifact การเติบโตของ skill ให้ ฉันจะลองคิดดูอีกที ผมจะเสริมแกร่งให้ 50,000 point ทุกวัน และจะให้แอปเปิลวันละ10ลูกด้วยครับ แล้วแอปเปิลนั่นฉันยังซื้อแยกต่างหากได้ใช่ไหม น่ะ แน่นอนครับ วันหนึ่งเขาจะกินกี่ลูกกันเนี่ย จิ๊บ พวกเขาพูดอะไรกันน่ะ อูดอูดรู้สึกเหมือนจะบอกคนคนนั้นจะมาอยู่กับพวกเรามั้ง Sword Master จะมาคอยคุ้มกันพวกเราเหรอเนี่ย ท่านเทพีจะต้องดีใจแน่ๆเลย ทุกคนขี้อายกันหมดเลยเหรอ ทักทายกันไว้ก่อนดีไหมครับ พวกเขาคือสัตว์อสูรรับใช้ของผมเอง มาสิมาสิ พวกนายก็ทักทายเขาด้วยสิ พะ พวกเขาขี้อายกันหมดเลยนะครับ ว่าแต่โลฮัน ผมมีคำขอแรกที่อยากจะขอครับ 35N 9E บล็อกพืชกินคน เขามัวแต่กินแอปเปิลอีกแล้วเหรอเนี่ย ยังไงก็เถอะ ถ้าซื้อกรรมสิทธิ์ที่เหลือของบล็อกนี้ไปด้วย ที่นี่ก็จะกลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้ว บล็อก 35N 9E กลายเป็นของความอุดมสมบูรณ์เรียบร้อย โลฮัน มีอะไรบางอย่าง ตรงนั้นมีอะไรงั้นเหรอ แมว จะว่าไปแล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นสัตว์ตัวอื่นแถวนี้มาก่อนเลย น่าจะเป็น monster แบบเดียวกับแฮมโดล่า เจ้านี่ดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวก่อน มันดูเรียบร้อยแล้วก็น่ารักกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย ใจหายแวบเลย แล้วนี่มันอะไรกันอีกละเนี่ย อัครสาวกแห่งความไม่เป็นธรรมได้ประกาศสงครามกับบล็อก 35N 9E แล้ว ไม่จริงน่า แค่ลูบท้องนิดหน่อยถึงกับต้องประกาศสงครามกันเลยหรอ โลฮัน หรือว่าแมวตัวนี้จะเป็นอัครสาวกแห่งความไม่เป็นธรรม จู่ๆก็พูดเรื่องไร้สาระอะไรของนาย ก็อัครสาวกแห่งความไม่เป็นธรรมประกาศสงครามมานี่ครับ ดูเหมือนว่าเขาจะโกรธที่ผมไปลูบตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นจู่ๆก็ประกาศสงครามใส่กันเนี่ยนะ แล้วผมต้องต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกกับแมวตัวนี้ ไม่ใช่กับเจ้านั่นหรอก เมื่อพวกเขาประกาศสงครามแล้ว อีกไม่นานพวกเขาก็จะปรากฏตัวตามแนวเขตของบล็อก แน่นอนว่าน่าจะเป็นคน ค่ะ คนจริงๆเหรอครับ ถ้าเป็น monster ก็ว่าไปอย่าง แต่กับคนเนี่ยนะ ฆ่าได้เลย ว่าไงนะครับ คนของความไม่เป็นธรรมฆ่าได้เลย ถึงอย่างนั้นก็จะฆ่ากันง่ายๆแบบนั้น เพราะเจ้าพวกนั้นจะฟื้นคืนชีพที่วิหาร ฟื้นคืนชีพเหรอครับ อืม เหมือนจุด save point อะไรทำนองนั้นน่ะเหรอครับ อืม ฟื้นคืนชีพ มันไม่สมเหตุสมผลเกินไปหน่อยหรอ บางคนแค่พลาดครั้งเดียวก็ซี้แหงแก่เลยนะ แสดงว่าพอตัวเองฟื้นคืนชีพได้ก็เลยทำอะไรตามใจชอบสินะ ก็ได้ งั้นมาลองดูสักตั้ง โลฮัน คุณช่วยผมสู้ด้วยได้ไหมครับ ถ้ามันจำเป็นนะ ถ้างั้นรีบไปกันเถอะครับ ไอคนปลูกแอปเปิลจักรพรรดิ โผล่หัวออกมาซะ เขาพูดมาขนาดนั้นเลยนะ สำนักงานใหญ่แปรธาตุ คือฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คือว่าเขาเก่งขนาดไหนเหรอคะ เขาพิเศษมากเลยล่ะครับ พิเศษเหรอ คุณลูกค้าโอซานซูเป็นผู้แข็งแกร่งที่แม้แต่ Sword Master ก็ยังยอมรับ ทำไมเขาถึงเก่งทั้งด้านการใช้ดาบและด้านการทำฟาร์มได้ขนาดนี้ ดูจากรูปลักษณะภายนอกแล้ว ไม่ว่ามองยังไงก็เหมือนคนวัย20ปลายๆ แต่กลับฝึกฝน skill ที่ต่างกันสุดขั้วได้ หากเขาคนนี้ไม่ใช่คนที่ถูกอัญเชิญมาในรอบที่สองหรือสามแล้วถูกทำให้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง มันก็ไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะครั้งล่าสุดคือการอัญเชิญรอบที่ห้า ถ้าอย่างนั้นหรือว่า artifact งั้นหรอ artifact คือไอเทมที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อคนที่ใกล้ชิดพระองค์ หรือคือวัตถุที่หลงเหลือจากพระเจ้าที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว เป็นไอเทมที่สามารถยืมพลังของพระเจ้าองค์นั้นๆมาใช้ได้ แต่ว่าถ้าความเข้ากันกับพระเจ้าไม่ดีเท่าไหร่ ก็คงใช้ artifact ได้ยากนะ <sighs> ฉันไม่รู้ด้วยแล้วนะ ต่อไปจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกนะ อยู่ๆไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าจะอยู่กับ Sword Master หรอกใช่ไหม ว่าไปนั่น <laughs> ฮ่าฮ่า อะไรกัน มีอะไรอีกเนี่ย เมื่อกี้เขาจ้องมาที่ฉันใช่ไหม ไงถึงได้เดินมาทางนี้ได้ล่ะ นี่มันน้ำเลี้ยงหญ้าก้นนกกระจอกเทศที่ฉันเอามานี่ คุณไปหาสิ่งนี้มาจากไหนกันครับ ฮะ คือว่า คราวนี้มันเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย